Hoje já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a sanfona mix.
นี่ข้อมูลแน่นจริงในโลก ผมก็เป็นที่เลขานะจริง ขาดไม่ได้นะ
เฮ้ยเอ้ายิงกันอีกแล้วเอ้า เฮ้ยฮอไล่โจรครับนะใช่ไหม
โอ้ยโทษทีครับ โทษทีครับโทษทีครับ
โจรเลยเหรอวะใช่
ใช่ใช่ส่วนใหญ่เขาฮอออกไล่โจรผมก็เคยโดนพี่
ทำอะไรกันนะพี่
ไม่รู้นะใช่
อันนี้แก๊งอะไรครับเนี่ยอเมรอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับนะ
เขาปล้นกันนะดิ
ผมแทงไปแล้วครับผม ฆ่าไปแล้วครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแต่ไอคุณหาคนปั้มอยู่นะไม่สนคนปล้น
ไม่ใช่ครับนะเอ้ย
ไปดูฮอดีกว่าฮออยู่ในนี้ฮอลงแล้วไอ้เหี้ย
เชี่ยแค่โจรนี่เอาฮอออกเลยเหรอวะ
นู่นไง
เพราะอะไรวะ
ใช่พี่ใช่ใช่
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงไอ้เหี้ย
เหี้ยโคตรเดือดเลยนะครับลงไปดิ
อะไรนะ
ไม่ขับตรงแม่นะ
แปลกมากได้ยินอะไรแปลกๆไหม
งั้นให้กูไปเลยไหมให้กูข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหม
มันพุ่งได้ป่าวะนะ
ได้สบาย
เฮ้ย เชี่ย
รถคนโกงเลยคันนี้
โอ้โห
เฮ้ยเขาจอมแล้วเฮ้ยยี่เคจอมแบ็คโพลิสเอาจัด
เอาอีกแล้ว
ภูเขา
ไอ้คนนั้นลานะเหรอ
เฮ้ยไอ้เฮียลานะเข้ามาแล้วไอ้สัส
เชี่ยไอ้ลุงลานะ โอ้โหดูดิพี่มันเอาฮอออกอ่ะ คนบ้า
โคตรเดือดเลยว่ะ
เชี่ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง
มันต้องแบบนี้ดินะเออมันต้องแบบนี้แบบว่าเป็น feel แบบเนี้ยนะคุกเข่าเงี้ย เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ย เชี่ย นี่อะไรอ่ะพี่คุณ
มึงก็รู้อยู่แล้วว่ารถไฟฟ้าเขามีระดับความลึกน้ำที่ลุยได้
นี่เนี่ย feel อย่างเงี้ยเฟี้ยวเลยนะมัดนะแบบมีแบบเข่าอะนะเนี่ย
ใช่มึงก็ลองดูดิมึงเนี่ยวันเนี้ยพอมึงไอ้นี่ไว้พอมึงขึ้นห้องไปมึงก็บอกเธอคุกเข่า จะได้ feel ไง
แต่คนละ feel นะ
อ๋อขอโทษทีโทษที
ไม่ใช่แล้วนะ อย่าไปฟังเขาพูดเลยนะ
มึงอย่าไปยุ่ง
ถึงว่าแบบฟังได้ไหมแบบ
ไม่เดี๋ยวมันหลุดหมดว่าใครเป็นโจร
เชี่ยฝันร้ายของโจรอ่ะลานะกัดโจรอ่ะ
ถึงจะอยากรู้แต่ก็เราก็จะไม่สามารถทำให้ใครเดือดร้อนได้จำไว้
แต่ผมว่าน่าจะเป็นลูกี้แหละนะเชื่อมีโจร
ว่าไม่ใช่
แปลกๆผมว่ามีประเด็นแล้ว
ผมว่าแปลกๆอันนี้ตรงรุ่นจัด
ใช่ผมว่าน่าจะเป็นลูกี้เพราะว่าเป็น
คือเนี่ยมึง
พี่ดำถ้าพี่ดำเขายืดแล้ว
ผมชาวติ้งอยู่เหรอ
มึงหาเรื่องให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดเนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาก็ด่ามึง
ใช่นะผมพูดนะนี่รถ ไม่นะปิดกระจกไม่ใช่หรอนะเขาได้ยินหรอ
อะไรนะ
รถน้าปิดกระจกไม่ใช่หรอเขาได้ยินหรอ
เรื่องโง่คุณน้องเชื่อพี่ แต่เห็นว่าไอ้ส่วนมากนะไอ้คุณเห็นเขาบอกว่าไอ้แก๊งเอ็กเนี่ยมันโดนบ่อยเพราะว่ามันสู้เขาไม่ได้เว้ย
โอ้โห
ข่าวลือหรือเปล่านะ
ข่าวลือหรือเปล่านะ
อ้าว อันนี้เราโดนบ่อยไหมปล้นอ่ะปล้นอันนี้ถามจริงจากใจเลย
ไม่โดนเลยครับ
ไม่ค่อยนะครับไม่โดนไม่ค่อยครับ โดนย้ายไป 2.0 นะพี่
แต่มันจะมีแก๊งไหนว่ากล้าปล้นเซนเซ
โอ้โหเฮียทุกแก๊ง
น่าจะทุกแก๊งพี่ผมว่า
นะครับเจอกันครับ
โชคดีครับโชคดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเราไปตามดูชีวิตแม่งดีกว่าอ๋อชีวิตนักเก็บเห็ดไอ้เหี้ยไม่เอาดีกว่า